ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ซับพูนผลตัวที่จะออกแผลงๆนิดละนะคะ คือปกติมันจะเป็นดำแดงแบบอย่างนี้นะคะ แต่ตัวเนี้ย จะหนักไปทางเขียว แต่ยังคงไว้ซึ่งความแดงอยู่
ต้นอะไรคะ
เทพชุมนุมค่ะ ต้นนี้เป็นไม้อาจารย์ปอนะคะ ผู้ถือสิทธิ์เป็นแทนนี่บอยคาราเดียมหรือน้องแทนนะคะ แต่ สวน For the Good Time เลี้ยงค่ะ ตอนนี้ ก็จะเอาไปงานด้วยค่ะ ต้นนี้ชื่อมณีนารานะคะ
ค่ะ
ออกจะเขียวๆนิดนึง เพราะว่า อยู่ร่มมาก่อนค่ะ ปกติต้นนี้จะแดงจัดๆนะคะแล้วก็เขียวก็ขี้หมาเลย
ค่ะ อื
นะคะ
ม
ถัดมาชื่อเสน่ห์ดาราค่ะ ไม้อาจารย์บอยรณภูมินะคะ
นี่สวยๆแบบนี้
เป็นไม้สะสมค่ะ อันนี้เป็นไม้สะสม
ค่ะ
ค่ะ ต้นถัดไปก็ใช่นะคะ
ก็เหมือนกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วต้นข้างในอะคะพี่จูคะ
ต้นนี้ชื่อศิลาสวรรค์ ค่ะ เขียวเข้มๆ แล้วก็กระดูกแดงกัดสีสวยๆเลยค่ะ จะคล้ายๆก้าวทับแต่ใบจะเล็กกว่า
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็อันนั้นก็จะเป็นนภาพันดาว
ค่ะ
เป็นไม้อาจารย์บอยเหมือนกันค่ะ
จุดเด่นของเขาตรงไหนคะเนี่ย
อันนี้เอฟค่ะ นักเอฟมาสะสม
อ่ะ อ๋อเอฟมาสะสม
คือใครมีต้องมีค่ะ
อ๋อใครมีต้องมีด้วยต้นเล็กต้นน้อยเราเอาหมดเลย
ใช่ค่ะ
นี่ แล้วก็ขยับมาข้างๆค่ะ
อันนี้จะเห็นว่า มันเคยเป็นต้นที่ไม่ได้ด่างมากนะคะ แต่เลี้ยงเอาไว้ เพราะว่าชอบทรงใบค่ะ ต้นนี้ชื่อสัตบงกฎ
อื
เป็นไม้อาจารย์ปอค่ะ
ม
ถ้าต้นด่างสวยๆจะอยู่สวนฝั่งนู้นค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะ ถัดไปจะเป็นแม่พันธุ์เดสตินี เดสตินีที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะขายส่งออกนะคะ
โอ้ ค่ะ แล้วก็อย่างต้นเนี้ยค่ะเดสตินีต้นใหญ่ๆแบบเนี้ยราคาเท่าไหร่คะ
แล้วก็ ค่ะ ก็คงต้องมีหลักแสนนะคะเพราะมันมีหน่อมีอะไรด้วยอะค่ะ
โอ้แต่แสนเลย
มันพร้อมขายนะคะ
ก็คือครบหมดแล้วเป็นแม่พันธุ์ด้วย
ใช่ค่ะเป็นแม่พันธุ์
นี่
ค่ะ
แล้วทางด้านนี้อะคะพี่จูคะ
ด้านนี้ก็จะเป็นไซส์ 8 นิ้ว 9 นิ้วค่ะ
อืม
ราคาอยู่ที่ประมาณ 70,000 60,000 แล้วแต่ความด่างอะค่ะ
6-7 หมื่น
ค่ะ
และถ้าเป็นโซนทางด้านนี้ล่ะคะ
อันนี้ไม่แน่ใจราคาตลาดนะคะ แต่ตอนซื้อมาก็เป็นหลักหมื่นค่ะ
โอ้ หลักหมื่นเลย
ใช่ค่ะ ไม่ได้เล็ก ไม่ได้โตเท่านี้นะคะ ต้นเล็กค่ะ
ค่ะ หลักหมื่นแต่ก็อย่างที่บอกอะเนาะ
มาเลี้ยงจนโตค่ะ
เราเลี้ยงสะสม
ค่ะ เลี้ยงสะสม
มูลค่ามันก็ต้อง
ไม่ทราบเลย
ทางจิตใจก็ต้องสูงนิดนึงเราเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กแล้วก็เป็นไม้สะสมเนาะ
<laughs> เออ ใช่ค่ะใช่
อย่างที่บอกใครมีเราต้องมีเราก็เลยมีหมดเลยและทั้งหมดเนี้ยค่ะ
มีค่ะมี
จะนำไปโชว์ที่งานไหมคะหรือว่าคิดดูก่อน
ก็ถ้า ก็อยากจะพาไปนะคะแต่ไม่แน่ใจเรื่องอากาศเดี๋ยวรอดูว่า ถ้าพฤหัสวันศุกร์อะค่ะจะไปจัดบูธถ้าอากาศมันไม่แย่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วดูไม้มันไม่ร่วงมากก็จะนำไปค่ะ จะพยายามนำไปค่ะเพราะว่าคิดว่าน่าจะเอาตู้ไปจำลองเลยอะค่ะ
เอาตู้ไปจำลองเลยค่ะคุณผู้ชมขาเพราะฉะนั้นนะคะต้องมาค่ะงานนี้ประกวดบอนสีชิงถ้วยพระราชทานค่ะแน่นอนว่าคุณจะได้พบกับไม้ด่างแรร์ไอเทม
ค่ะตู้ไปลงค่ะ
นี่เลย จากสวน For the Good Time นะคะรับประกันเลยว่าสวยทุกต้นจริงๆค่ะใครไม่มาเนี่ยต้องบอกว่าพลาดมากๆเลย
สำคัญนิดนึงนะครับ ใครรักต้นไม้ ใครชอบต้นไม้ต้องไปงานนี้ให้ได้นะครับ ในวันที่ 18-19 มิถุนายนนะครับ จัดที่ MCC Hall The Mall บางกะปินะ
ค่ะพี่จุ๊มมีวิธีการแนะนำสำหรับคนที่ อยากจะเริ่มเลี้ยงแล้วก็เป็นมือใหม่แล้วก็อยากจะทำเป็นธุรกิจหรือว่าอาชีพเสริมเนี่ย มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
หลายหลายคนที่เข้ามาที่สวนนะคะ ส่วนใหญ่ปรึกษาคืออยากมีสวนบอนสี
อ๋ออยากมีสวนอ่ะ
ก็เลยบอกเขาว่าเรารู้จักมันดีแค่ไหน
ค่ะ
หลายคนก็บอกยังไม่รู้เลยวิธี
ก็ต้องมีสวนไว้ก่อน
งั้น ต้องมีสวนไว้ก่อนแล้วคุณจะขายใครก็จะมีคำถามแบบนี้อยู่กลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็นู่นนั่นนี่ก็เลยบอกว่าให้คิดถึงร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
เขาแค่เป็นเหมือนเชลฟ์ที่รับวางสินค้าขายขายซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป แล้ววันหนึ่งวันใดเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเรา
อืม
happy กับมัน แล้วก็อย่างเช่นเราซื้อมา5ต้นเราขายไป3ต้นคืนทุน2ต้นอยากจะเก็บไว้เลี้ยงหรืออีกต้นหนึ่งขายเอากำไรเพิ่มแล้วก็อีกต้นหนึ่งอ่ะขายไม่ได้ละเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนทำจำนวนมากๆเข้าอ่ะอยากทำสวนอ่ะรู้สึกว่าอินกับมันจริงๆอ่ะค่อยคิดทำสวน
ค่ะ ค่ะ อืม
คือไม่มีใครตั้งโรงงานโดยที่ไม่ผ่านการที่ศึกษาการตลาดมาก่อนนะ
อ๋
อย่างน้อยๆอ่ะคุณควรจะเดินเข้ามาศึกษาตลาดให้ดีก่อน
อ ค่ะ
แล้วก็ลองทบทวนความรู้สึกของตัวเองว่าเราชอบมันจริงๆหรือเปล่า